เรื่องอู่ตะเภานี่ผมว่าเป็นอาจจะเป็นการถอยเชิงรุกมากกว่า
อืม
คือถ้าหนึ่งเจ็ดเก้าเข้าสภาหนึ่งตามมาตราหนึ่งเจ็ดเก้าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านหรือไม่
อืม
อืม
ก็เป็นไปได้
แต่แต่เรื่องอู่ตะเภาเนี่ยปัญหาคือพอพอตอนนี้ถอยเนี่ยนะฮะคือครม.ไม่มีมติหนุนให้โครงการนี้เดินหน้าเนี่ยโครงการมันอาจจะไม่ได้รับการรื้อฟื้นขึ้นมาก็ได้นะฮะคือมัน
อืม
delay ออกไปอย่างน้อยปีหนึ่งอ่ะ
ครับ ปีหนึ่งครับ
คือมันมันพูดง่ายๆคือมันมีผลทันทีเลย
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันแตกต่างจากเรื่องของรัฐธรรมนูญสมมติรัฐธรรมนูญเนี่ยรอไปสองเดือนแล้วก็ยังแก้ได้แต่ว่าโครงการนี้สมมตินาซาเขาพับจริงเนี่ย
ครับ
เขาก็อาจจะไม่สนใจที่จะรื้อฟื้นนะเพราะว่าหลายคนเขาก็เตรียมงานกันมานาน
ครับ
อืม
ครับแล้วก็คือประเทศไทยในฐานะที่ความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะเข็ดเพราะว่าอย่าง
อืม
นาซาเนี่ยเมื่อวานผมฟังข่าวสามมิติเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าลงทุนไปสี่ร้อยล้านเพื่อจะเตรียมการเข้าอู่ตะเภา
อืม
อืม
สี่ร้อยล้านบาท
อืม
แล้วทุกอย่างพังหมด
อืม
แล้วนักวิทยาศาสตร์ที่ Voice TV ไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าได้เตรียมงานมาสองปี
ครับ
แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมการเมืองไทยมันเป็นอะไรนักเป็นอะไรหนา
ครับ
แล้วพูดตามตรงนะถ้าเกิดเขาเตรียมงานมาตั้งนานขนาดนี้จริงๆแล้วผมโทษทั้งรัฐบาลชุดที่แล้วและรัฐบาลชุดนี้
ครับ
อืม
คือคุณไปอยู่ที่ไหนมาคือเขาเตรียมงานกันมาซะดิบซะดี
ครับ
คุณแค่เซ็นน่ะ
อืม คือพูดจริงๆเรื่องเงื่อนไขการเมืองของประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลรู้ว่ามันมีอะไรทั้งนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ไม่ทำให้เรื่องมันคืบหน้าอย่างที่มันควรจะเป็นคือทุกคนก็เล่นการเมืองกับเรื่องนี้มากเกินไป
คุณแค่เซ็น ฮะ อืม เล่นการเมืองจนในที่สุดแล้วเนี่ยไม่รับผิดชอบด้วยซ้ำไปนี่เป็นภาพ ที่คุณได้เห็นน้ำตา ของคนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองเลยนะฮะแต่ว่าได้เตรียมงานในโครงการนี้ นะฮะผู้สื่อข่าวของทาง Voice TV ได้ไปสัมภาษณ์แล้ว มันทำให้ผมรู้สึกแบบเสียใจไปด้วยไงว่า เฮ้ยนี่นี่คือคนที่เขาอยู่ในระดับที่เขา เขาจะได้ช่วยเหลือประเทศชาติในการทำงานวิจัย
ครับ
จะได้ข้อมูลมา
ครับ
เสร็จแล้วฝ่ายการเมืองกลับมานั่งทะเลาะกันเสร็จแล้วไม่มีฝ่ายไหนรับผิดชอบ
อืม
ประชาธิปัตย์จุดเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งทั้งที่เป็นโครงการที่เริ่มต้นกับรัฐบาลของฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ จุดขึ้นมาเสร็จวันนี้พอล้มบอกว่าไม่เกี่ยวเป็นความผิดของรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลก็ไปเต้นตามกระแสที่ฝ่ายค้านจุดขึ้นมา
ครับ
หรือพันธมิตรจุดขึ้นมาหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมคลั่งชาติจุดขึ้นมา
อืม
เสร็จแล้วรัฐบาลไม่รับผิดชอบอีก
ครับ
อืม
เปิดประชุมสภาถกเถียงกันแต่โครงการไม่เดินหน้านะ
อืม
หยุดไว้ก่อน
ครับ
คือ ผมเสียใจแทนนักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่ไม่สามารถทำงานในโครงการนี้ได้
คือผมว่าจริงๆบ้านเราเนี่ยการสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์แบบเป็น pure science จริงๆมันน้อยอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรจากภายนอกมาช่วยให้เรื่องพวกนี้มันเติบโตได้ในบ้านเราเนี่ยก็น่าจะทำส่วนใหญ่ในบ้านเราจะสนใจวิทยาศาสตร์เฉพาะสาขาที่มันขายได้ครับ
อืม
แต่วิทยาศาสตร์เพื่อความรู้จริงๆในบ้านเราลงทุนน้อยมากกับมัน
ครับเพราะฉะนั้นเหลืออย่างเดียวฮะที่อเมริกาจะดีลกับเราก็คือเรื่อง ขายอาวุธ
อืม
ความรู้ไม่เอาอยากจะเอาอาวุธเอา
เอาอาวุธไป อืม
ฮะต่อไปก็จะบีบกันละครับใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
ฮะคือสัมพันธ์ที่ดีกันไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้แบบเท่ากันไม่ได้
ครับ
ครับ
ถึงมาถึงวิวาทะที่เด็ดที่คุณได้ยินในช่วงนี้ก็คือตกลงแล้วสำหรับนาซาเนี่ยไปดวงจันทร์หรือไปพระจันทร์เนี่ย ง่ายกว่ามาประเทศไทย
ครับ